ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงงานแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ อ่า วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ บัตรหน้างานราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กันเยอะๆนะครับ แต่แอบร้อนอยู่ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่เขาอากาศ กำลังตั้งเวทีนะครับ วันนี้เราไป <coughs> ทำอะไรหลายอย่างมากๆ <coughs> เดินทางเหนื่อย นอนก็ไม่ค่อยได้นอนวันเนี้ย ตื่นเช้า ตื่นเช้าเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ไป ถอดเหล็กรับรีเทนเนอร์ แล้วก็ อยู่ที่แจ้งแล้วก็มาโผล่บางพลี ไปนานมาก ไปไกลมากไปเลย ห่างกันประมาณห้าสิบกว่าโลหกสิบโล จากแจ้งมาถึงนี่ เราก็ ตอนเราเดินทาง ประมาณบ่ายโมง ถึงนี่ประมาณบ่ายสองครึ่ง ก็ถือว่าเร็วอยู่ เพราะเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามหานครนะครับ มีโต๊ะให้นั่งพร้อม เป็นร้านเบียร์ มาเด้อพี่น้อง สนับสนุนโดยเบียร์ช้างนะครับ นี่นะครับหน้างาน จื่นแฮงพี่น้อง นี่นะครับ ยังอีกแล้วบ่นี่ นั่งเล่นก่อนแอบแอบ นี่นะครับฮ้อน โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย